ตรง
ไป
โอเค
พร้อมนะ
เลย
พูดถึงรายการเมื่อกี้สั่งก่อนอุตส่าห์ท่องมา
อ่ะ
อา
แล้ว
อ่ะรายการ
ล่าสุดแล้วรายการยังไงคะ
อุตส่าห์ท่องมาแล้ว
อ๋อล่าสุดค่ะเป็นพิธีกรนะคะรายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่ทางช่องวัน31ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างกับบทบาทพิธีกรอันนี้เต็มตัวครั้งแรก
ใช่ค่ะเต็มตัวครั้งแรกก็ตื่นเต้นลนแล้วก็โชคดีที่มี partner เก่งๆแบบคนแรกคือพี่คิงค่ะคนที่สองก็คือพี่ออฟแล้วก็แนทกับพี่กระติบอะก็คุยกันแล้วก็จะพยายามพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นค่ะก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราไป
อา
casting แล้วก็ที่เรามีโอกาสได้ค่ะ
อะฮะ
จริงๆมันต้องมีการปรับโทนเสียงไหมเพราะว่าเราเป็นคนพูดเร็วพูดแบบว่า
ใช่ คือแนทอะเป็นคนที่พูดเร็วพูดเหน่อนะคะ แต่พออ่านข่าวอะ คนไม่เคยทักเรื่องเสียงเหน่อเลยอะอันนี้
ไม่เหินแล้ว
ไม่เหินแล้วนะคะ
เออแสดงว่าแบบเราก็ อ่านคอมเมนต์ตลอดว่าแบบว่าต้องปรับตรงไหนต้องอะไรอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
จริงๆรู้ไหมว่าคอมเมนต์มาจากไหน
เออ
คนข้างบ้านค่ะ คือในหมู่บ้านเนี่ยคุณตากับคุณยายแนทอะมีเพื่อนเยอะมาก แล้วแบบเขาจะคอมเมนต์ให้แนทตลอดเลยว่า เฮ้ยแบบแนทพูดเร็วไป แนทพูดเสียงเหน่อนะอะไรอย่างเงี้ยข่าวนี้อาจจะช้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอาแฟนๆรายการนะคะที่เขาดูแล้วก็เอามาปรับใช้
อะฮะ
เป็นไงฮะชอบเลยไหมกับหน้าที่
เราฝึกยังไง
บทบาท
พิธีกร
ชอบค่ะแต่ว่าตื่นเต้นแล้วก็แบบตื่นเต้นสุดๆทุกวันเพราะว่าเป็นรายการสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับณเวลานี้
ตื่นเต้นทุกวันอันนี้คือไปอ่านข่าวเสร็จนะคะแล้วก็มานี่ค่ะใช
เออ
อะฮะแปลว่าเราต้องซักซ้อมหนักก่อนที่จะออกหน้าจอเหมือนกันนะ
่ ใช่ค่ะก็คือก่อนที่แนทจะอ่านข่าวอะก็ต้องติดตามทั้งแบบรายการต่างๆแล้วก็นำมาสรุปrecap
อะฮะ
ในแบบของเราแล้วก็ทำความเข้าใจข่าว
อะฮะ
มากขึ้นแล้วถึงจะแบบอธิบายแล้วก็แบบบอกเล่ากับคุณผู้ชมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องทำการบ้านไม่ใช่แบบวันเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องตั้งสติเยอะขนาดไหนเพราะการอ่านข่าวมันพลาดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ต้องตั้งสติเหมือนเวลาเราพูดอะไรเราต้องรับผิดชอบในคำพูดแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านเยอะขึ้นอ่านข่าวจากหลายๆสำนัก
อืม
คือจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปแล้วเราก็ลองมาดูว่าเราล่ะมีความคิดเห็นแบบไหนหรือว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อะฮะ
ตั้งแต่รายการมามีแบบเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่แบบ
ต้องให้เราแก้ไขหรือว่าอะไรงี้ไหม
หลุดบ้างไหมเออต้องแก้ไขอะไรเงี้ย
ก็ถามว่ามีนะคืออยู่ๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเตรียมข่าวบันเทิงอ่านไว้สัก5ข่าวแล้วอยู่ๆเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าอย่างตอนนั้นเหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นถูกยิง
เออ
ก็ต้องเข้าข่าวนี้เลยค่ะแล้วเราในฐานะคนที่นั่งข้างๆพี่คิงเนี่ยเราจะต้องคอย support ในสิ่งที่พี่คิงพูด
อา
เราจะต้องแบบแสดงความคิดเห็นยังไงที่เรารู้สึกว่าจะไม่กระทบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นประชาชนญี่ปุ่นก็กำลังตกใจเป็นจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนทำการบ้านมากขึ้น
อันนี้แสดงว่ามันก็ทำให้เราแบบ เสพข่าวแต่ละวันต้องเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆถูกไหม
ใช่คือเอาตรงนะปกติแนทอะถ่ายละครเย็นใช่ไหมคะแล้วแนทอะเป็นคนที่แบบว่า
เออ
เราถ่ายละครเนี่ยต่างจังหวัดแล้วก็เสพทุ่งนา นู่นนั่นนี่เราชอบวิถีธรรมชาตินะเป็นคนแบบสบายๆอยู่แล้วแต่พอเรามาอ่านข่าวอ่ะกลับว่าคือหลังจากที่เราทำการบ้านละครเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า3 ชั่วโมงที่แล้วมีข่าวอะไรบ้างเหตุการณ์ยิงเหตุอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลจากอะไรมีใครได้รับผลกระทบบ้างแล้วทีมข่าวไปหาข้อมูลมาจากไหนอะไรอย่างงี้บ้างค่ะก็แบบทำการบ้านเยอะมาก
พอมาเป็นทีมข่าวแล้วเครียดไหมครับ
ก็เครียดค่ะเครียดคือเครียดในเชิงที่แบบว่าคือบางทีเราก็อยากได้ข้อมูลที่แบบที่ถูกต้องให้กับประชาชนรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข่าวก็คือมีหลายอย่างมากถ้าเป็นในแบบในทางที่แนทถนัดเช่นข่าวบันเทิงข่าวแบบเนี้ยมาละครเวทีอะไรเงี้ยแนทก็จะแบบว่ามีความถนัดมากกว่าก็จะสามารถแบบคล่องอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าข่าวจริงจังเรื่องเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศเรื่องหมายศาลเรื่องอย่างครั้งที่แล้วเรื่อง กฎจราจรตัวเก่งเงี้ยตอนนี้กฎอยู่ที่ยังไงนะคะพี่อ๊อฟ <laughs> ใช่ค่ะเหมือนเราต้องทำการบ้านเพิ่มมากขึ้นว่าโทษกฎหมายเนี่ยปรับจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วแบบในฐานะที่เราอ่ะก็เป็นคนใช้รถอ่ะเราจะแนะนำคนอื่นยังไงให้ safe ตรงนี้เพราะว่าคือค่าปรับก็สูงมาก ใช่ค่ะ
อะฮะ
อ่ะให้แนทฝากหน่อยขอกำลังใจแฟนๆว่าติดตามแนทได้ตอนไหนบ้าง
ค่ะก็ยกมือสวยๆนะคะ <laughs> ก็ ฝากติดตามนะคะรายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่ค่ะทางช่องวัน31นะคะบ่าย 2:10 น.ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะแนทจะประจำพฤหัสกับศุกร์ค่ะ
อ่ะแนทพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องบ้านที่โดนยึด
แนทอาจจะตอบได้ในเชิงที่ตอบได้เพราะว่าตอนนี้อย่างคดีอะค่ะยังอยู่ในขั้นของกระบวนการอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าพูดอะไรมากไปเดี๋ยวกลัวว่ามันจะกระทบกับรูปคดีค่ะถ้าถามว่า
เออตอบที่ตอบได้เออ
มีแนวโน้มว่าจะโดนยึดไหมอะไรเงี้ยคือแนทคิดว่าไม่น่าจะโดนยึดแต่ว่าถามว่ามีหมายศาลมาปิดที่บ้านจริงไหมคือจริงค่ะ
อะฮะ
คือก็ค่อนข้างที่จะตกใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทีเนี้ยเราตั้งสติก่อนอันดับแรกก็โชคดีที่วันนั้นไปกินข้าวกับพี่เกลือพี่เกลือก็แนะนำทนายให้แนทแล้วก็คุยกับทนายว่าเราสามารถไปในทิศทางไหนบ้างเพราะว่าจริงๆอ่ะ คือเราไม่มีเจตนาที่จะแบบว่าจะหลบหนีหรือเราไม่ได้รับทราบแบบหนี้ก้อนนี้อะไรเงี้ยค่ะมีการคุยไกล่เกลี่ยกันค่ะซึ่งเดี๋ยว น่าจะอีกเดือน2เดือนก็จะไกล่เกลี่ยเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแนทมาอัปเดตอีกทีนึงแต่ว่าที่แนทไม่ได้ไปออกรายการไม่ได้ไปให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะแนทกลัวว่ามันจะกระทบกับคดีแล้วกลัวว่าเจ้าหนี้แม่เนี่ยเขาจะเกิดการเข้าใจผิดเพราะว่าบางทีออกข่าวไปแล้วบางคนเขาไม่ได้เข้าใจตามข่าวทั้งหมดหรือนักข่าวหรืออาจจะเกิดการเข้าใจผิดในการข้อความหรืออะไรเงี้ยค่ะแนทก็เลยเกรงว่ากลัวว่าจะมีปัญหาใช่ค่ะ
แนทจริงๆแล้วจำนวนเงินมันเยอะไหมกับเทียบกับบ้านอ่ะ
คือจริงๆเงินมันเงินน้อยกว่าราคาบ้านค่ะซึ่งบ้านแนทผ่อนอยู่นะคะแต่ว่าทีนี้คือมันจะมีสถานการณ์ก่อนหน้านี้ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ที่แบบว่าเป็นข่าวนะคะซึ่งเราก็สูญเสียทรัพย์สินแบบ เราก็มีการจ่ายทรัพย์สินจำนวนมากแล้วเราก็มันก็ไม่ได้มีมากพอที่จะทำให้เราแบบว่าจะ support ตรงนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ให้ดีที่สุดว่า หนี้เนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากใคร ก็อยากคุยให้เขาเคลียร์ว่าแนทอะเป็นคนเหมือนเป็นตัวกลางมาช่วยนะ ก็อยากให้เขาเหมือนแบบทำความเข้าใจว่าเขาจะตัดสินใจอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่กับบ้านหลัง
ตอนนี้ได้คุยกับแม่กับคุณแม่บ้างยัง
ก็ถามว่าคุยไหมเราก็คุยค่ะ แต่เราจะคุยกันในเรื่องของประเด็นที่มันกระทบกับแนทกับคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งประเด็นเนี้ยคือโอเคว่าแนทอะเข้มแข็งแนทอยู่ในวงการแนทแบบ คือเราพร้อมรับกับทุกอย่างอะค่ะ แต่ว่าทีนี้คุณตาคุณยายเราก็จะเป็นห่วง เวลาข่าวที่แบบออกไปอะอย่างข่าวที่แนทออกรายการแฉไปใช่ไหมคะ มันก็มีหลายๆข่าวที่แบบ ในทิศทางที่ลบ เช่นแบบว่าแนทส่งตายายกลับบ้านนอกหรืออะไรเงี้ย ซึ่งบางทีคนแถวบ้านเขาอ่านอะแล้วเขาจะไม่เข้าใจในเจตนาทั้งหมด แล้วตากับยายแบบโอ้โหแนทนับถือหัวใจตากับยายมากแนทถามตากับยายว่ารู้สึกแย่ไหมที่แบบเรามีข่าวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรเลยลูก ยายกับตารู้ว่าแบบแนทอะทำอะไร แล้วก็รู้ว่าเราสู้มากแค่ไหนเขาอะจะไม่ทำให้เราลำบากใจค่ะ คือแนทก็กลัวถ้ามันมีข่าวในทิศทางที่ถ้าเขียนติดลบอะไรเงี้ย กลัวว่าแกจะไม่เข้าใจ แต่ว่าแกก็เข้าใจค่ะ
แม้แต่จริงๆแล้วคือเราย้ายตากับยายไปแบบกับ
ไม่ค่ะ เพราะหนูมีความเชื่อมั่นว่า ยังไงบ้างก็จะไม่โดนยึดค่ะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็เหมือนที่แนทบอกว่าต้องรอการไกล่เกลี่ยค่ะ ซึ่งคือคนที่เป็นเจ้าหนี้อะแนทเชื่อว่ายังไงเขาก็อยากได้เงินอยู่แล้ว ซึ่งเงินจำนวนไหนล่ะที่เราจะสามารถแบบช่วยในการเจรจาไกล่เกลี่ยค่ะ ก็ต้องรอกันต่อไป แต่ว่า คือแนทก็มีการเปรียบเทียบให้เขาฟังว่า หนี้สินกับหนี้บ้านอ่ะคือถ้าบวกลบคูณหารนะมันไม่คุ้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะมีการพูดคุยกันต่อไปค่ะใช่
จริงๆตากับยายมีภูมิคุ้มกันกับข่าวนี้ไงบ้างเพราะว่าคนนอกบ้านก็จะเดินมาพูดอะไรเงี้ย
ใช่ คือมันมีครั้งหนึ่งนะ พอออกข่าวเสร็จใครก็ไม่รู้เดินมาหน้าบ้านแล้วพูดว่าแล้วบ้านหลังนี้ขายไหมอย่างเงี้ย
เออ
แล้วหนูแบบคือแนทอะไม่รู้นะ คือตาคือยายอะโทรมาเสียงสั่นแบบ เขาถามยายว่าบ้านหลังนี้ขายไหมบ้านเราจะโดนขายเหรอลูกอะไรเงี้ยหนูบอกว่าไม่โดนขายค่ะเขาอาจจะมาดูบ้านหลังอื่น ซึ่งมันก็มีบ้านหลายหลังในแบบหมู่บ้านที่ว่ามันมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ คือตากับยายก็คือด้วยความที่แนทกับตายายสนิทกันมาก ๆ เราคุยกันตลอด เขาก็เลยเข้าใจ แล้วก็ เขาเข้าใจอะค่ะ แล้วมีปัญหาเขาอะจะคุยเขาจะถามเลยว่าไหวไหมต้องหาเงินเท่าไหร่นอนพักมั่งไหมหรือตากับยายกินข้าวหรือยัง เขาก็จะแบบเราคุยกันตลอดค่ะ ซึ่งสภาพจิตใจก็ดีขึ้น
จริงๆนะเวลาเราไม่ถูกกับตากับยายเรากลัวปัญหาตรงนี้จะกระทบกับใจเขาจนเขาคิดมากจนไม่บอก
นั่นคือสิ่งที่หนูกลัวที่สุด คือแบบหนูสู้ทุกปัญหาอยู่แล้ว แต่อะไรที่แนทควบคุมไม่ได้ เช่นแบบความคิดของตายายหรือว่าความคิดของคนนอกบ้าน ที่เขาพยายามที่จะแบบถามแต่คำถามมันเป็นคำถามในเชิงที่กระทบกระเทือนจิตใจอะค่ะ โอเค คนถามอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่คนฟังคิดแน่นอน คือหนูอะรับไหวมาก กับการที่ใครเดินมาถามเป็นไงบ้างจะโดนยึดแล้วหรืออะไรเงี้ย หนูมีวิธีในการตอบคำถาม แต่ว่าคือของตาของยายอะเขาเป็นคนซื่อๆอะค่ะเขาก็แบบเขาก็ไม่รู้ แล้วก็บางทีเขาก็จะ เหมือนแบบคนแก่อะเขาจะแบบเวลานึกได้เขาก็จะแบบเฮ้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนคุยตลอดค่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวรอไกล่เกลี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วกับพี่สาวอะเราได้คุยไหมครับว่าเขาต้องช่วยกันยังไงแบ่งเขาเรียกว่าแบ่ง
แบ่งภาระ
แบ่งเออ
ที่ต้องชำระ
แบ่ง
ช่วยกันยังไงอะไรเงี้ย
ก็กับพี่สาวก็คือจริงๆเขาก็ออกเหมือนไปทำแบบเขาเรียกว่า project ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนทก็ยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าเข้าไปยุ่งใน project มากกว่าค่ะแต่ว่าถ้าถามว่ามีปัญหาอะไรคือเราก็คุยกันก็ support เท่าที่เรา support ได้ค่ะ
กับทางคุณแม่
แต่อย่างไรคนมองว่าโปรเจกต์ของพี่เรามีปัญหาเราได้คุยกับพี่เราไหมอะโปรเจกต์เกาหลีอะ
อันนี้ก็ต้องแบบ อ๋ออาจจะต้องสัมภาษณ์พี่นิต้าเองคือแนทต้องอธิบายอย่างนี้ว่าไม่ใช่ว่าเราโยนนะคือแนทอะทำงาน7วันเลยค่ะคืออย่างที่แนทบอกว่าแนทเป็นผู้ประกาศข่าวมีการเตรียมข่าวแล้วก็มีละครเรื่องใหม่ด้วยแล้วต้องมีการฝึกภาษาอีสานแล้วหลังจากนี้คืออย่างเดือนนี้แนทค่อนข้างที่จะเครียดมากเพราะว่า Bangkok International Fashion Week แนทก็ต้องเตรียมหุ่นแล้วก็ที่ผ่านมามี Versace เดือนหน้ามี Dior แนทก็ต้องฟิตหุ่นแบบทำงานของเราเยอะมากค่ะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีโอกาสคุยในเรื่องของงานกับพี่สาวมากนะถ้ามีโอกาสอะแนทว่าน่าจะแบบต้องสัมภาษณ์พี่นิต้าเองแนทไม่ค่อยได้คุยในรายละเอียดอะค่ะใช่
แต่เราพอทราบแบบถึงปัญหาต่างๆของเขาบ้างใช่ไหมนะ
ทราบถึงปัญหาไหม
ข่าวคราวเออข่าว
ถามว่าได้รับทราบมากไหมก็คือได้ยินมาบ้างแต่ว่าเราไม่รู้รายละเอียดลึกขนาดนั้นแนทก็เลยไม่กล้าที่จะพูดว่าเขามีปัญหา1 2 3 4 5ยังไงกลัวว่าพูดไปแล้วมันไม่มีปัญหาแล้วแบบจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จริงๆเราหนักไหมเพราะว่าทุกอย่างมันดูมาถาโถมมาที่เราคนเดียวเราต้องแบกไว้ทุกอย่างทั้งเรื่องบ้านเรื่องพี่สาวเรื่อง
เรื่องตาเรื่องยาย
ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าไม่เลยค่ะหนูมองว่าคือหนูโชคดีที่ผู้ใหญ่ทางช่องวันเขาให้โอกาสหนูตลอดเลยค่ะหนูมีงานทั้งงานผู้ประกาศข่าวงานละครคือทุกครั้งที่หนูมีปัญหาหนูเห็นแบบอย่างพี่ๆนักข่าวเงี้ยก็แบบส่งคำถามที่ positive มาหาหนูส่งแบบกำลังใจมาให้หนูผู้ใหญ่ก็ให้งานมาตลอดทุกครั้งที่มีปัญหาเราจะผ่านไปได้ด้วยดีเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดในหน้าที่การงานของเราในทุกๆวันถ้าสมมติว่าแนทเก็บมาคิดว่าบ้านจะโดนยึดไหมเจ้าหนี้แม่จะด่าเราไหมพี่จะมีปัญหาไหมอะไรเงี้ยหนูอาจจะไม่แข็งแรงมากพอที่จะ protect ตากับยายหนูได้นะคะ
เราให้กำลังใจตัวเองยังไง
คือ อะไรนะคะ
ให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเองยังไง
หนูให้กำลังหนูแบบแค่แบบอุ้ยเดี๋ยวจะร้อง <laughs>
เราได้ขนาดนี้เราเก่งแล้วลูก
คือแนทอะ คือเหมือนแบบแค่เห็นรอยยิ้มของตากับยายคือแบบ อันนั้นคือแบบ complete ที่สุดเลยค่ะแบบถ้ามีโอกาสแบบไปกินข้าวกันแบบคือแนทจะพาตากับยายไปกินข้าวทุกอาทิตย์ แล้วก็แค่เห็นรอยยิ้มของเขาแล้วแบบเขาเข้าใจเราอะนั่นอะคือสิ่งที่ดีที่สุดของแนท นั่นน่ะคือสิ่งที่แบบที่มีความสุขของหนูค่ะนั่นคือกำลังใจที่แบบยิ่งใหญ่มันคือแบบ pure love อะค่ะใช่
แสดงว่าวันนี้ก็ยังรับงานได้เยอะ
มาอีกได้อีก
โอ้ คือเดี๋ยวแบบเดือนหน้าจะมีละครอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีสัก4วันที่ต้องเป็นคิวละครแต่ว่าจันทร์อังคารพุธก็ยังรับได้อยู่แต่ว่าก็ยังติดรายการข่าวอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็โชคดีมากๆที่เหมือนที่แนทบอกว่าผู้ใหญ่ทางช่องก็ support เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ๆทีมแบบนักข่าวที่แนททำงานด้วยค่ะก็คือแบบสอนเราทำให้เราแบบไม่กดดันเราเปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆทุกคนแบบ support เราทั้งหมดเลยเรารู้สึกแบบดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราแบบใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขจริงๆ
โอเคครับ